สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเศษเกินกันนะครับ เศษเกินคืออะไร เศษเกินก็คือ เศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วน หรือเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับสำหรับตัวอย่างเศษส่วนในข้อนี้นะครับ นั่นก็คือเศษ4ส่วน4เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากันนะครับ ดังนั้นถ้าเราเห็นเศษส่วนแบบนี้จัดอยู่ในประเภทเศษเกินนะครับ ซึ่งเราสามารถอ่านหรือสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าเศษ4ส่วน4นั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเศษคือ 15 ส่วนตัวส่วนคือ 13 เราจะสังเกตเห็นได้ว่า 15 มากกว่า 13 เนื่องจากว่าถ้าเราเห็นว่าเศษส่วนใดที่ตัวเศษมีมากกว่าตัวส่วน เราจึงจัดอยู่ในประเภทเศษเกินนั่นเองครับ ดังนั้นเศษส่วนในข้อนี้สามารถเขียนเป็นตัวหนังสือหรืออ่านได้ว่าเศษ 15 ส่วน 13 นั่นเองครับ ตัวอย่างข้อถัดไปนะครับ เศษ 16 ส่วน 5 เราก็สังเกตว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ดังนั้นเศษส่วนในข้อนี้จึงจัดอยู่ในประเภทเศษเกินนั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถอ่านหรือเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าเศษ 16 ส่วน 5 นั่นเองครับ ตัวอย่างข้อถัดไปนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเศษก็มากกว่าตัวส่วนเช่นกันนะครับ ซึ่งเศษส่วนในข้อนี้เราสามารถอ่านหรือเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าเศษ 9 ส่วน 3 นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับจากตัวอย่างที่ผ่านมา หวังว่านักเรียนคงจะสามารถแยกประเภทได้แล้วนะครับว่าเศษส่วนใดเป็นเศษเกินนะครับ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว หวังว่านักเรียนคงจะทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ